3 คนครับ หลังจากที่หนีออกมาจากภายในเมืองมาตั้งกองโจรอยู่ภายในซ่อง ฉากนี้รับบทบาทการแสดงของพระเอกวีรภาพดาราพร รับบทบาทเป็นอานนท์ลูกของเสือบุญหนักพร้อมด้วยพระเอกภาคภูมิลูกบรรโพ รับบทบาทเป็นเจ้ามานพ พร้อมด้วยพระเอกเกียรติขจรพรฤาษี รับบทบาทเป็นเจ้าบุญนำในท้องเรื่อง สามคนนี้เป็นลูกของเสือบุญนำทุกวันต้องซ้อมดาบซ้อมทวน เพื่อฝึกฝีมือเตรียมออกปล้น
เปลี่ยนคู่ซ้อมบ้างพี่อยากดูสู้กับ
แต่การซ้อมทุกครั้งต้องอยู่ในสายตาของพ่อเสือบุญหนักฉากนี้รับบทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกต้อม
ไอ้บุญนำเหลือเกิน
ธารทอง พี่ชายของน้องนุ่นเนตรชนก ไม่พอใจตบไปที่ใบหน้าของเจ้าบุญนำครับเพราะเจ้าบุญนำไม่ชอบจับดาบจับทวน
เธอ ก็ลืมตัว เงื้อมือตก มาออกมาพบ ลูกคอ ถ้าเอ็งยังเก่ง ยังเก่งแล้วก็ เจ้าอย่าลีรอเลวไร ไม่ดูพี่ พวกพ้อง ส่องโจรที่ไหนมีแม่ชีด้วย
แม่ชีกันไหน มึงก็สอนลูกเป็นโจร ไอ้ตัวนี้ตัวธรรมะ เดี๋ยวลุงจะให้พระครองลูก
ไม่ดูพี่ พวกพ้อง เอ็งเป็นน้อง ไอ้นำนี้ นำเอ่ยฝีมือ มึงต้องมี จะเป็นผี เพอภัย พาจะเป็นผี เพอภัย นี่เองลูกเสือ หรือลูกหมา นำเอ่ยเกิดมา ทำไม
นี่เองลูกเสือหรือลูกหมาบุญนำเกิดมาทำไม พอเสือหนักไม่พอใจครับที่เห็นลูกอ่อนแอ
มองน้องบุญนำไม่เอาไหน ไม ทำให้หดหู่ พ่อเป็นเสือร้ายใครเขาก็รู้ ใหญ่เจ้า อดสู นิสัย ไม่ฟังพ่อพำซ้ำทำผิด อยากรู้ ว่ามึงคิดเยี่ยงใคร สอนแล้วพ่อมันไม่ฟัง ไม่รู้ทำไงมันก่อน
พินิจ ยืนพิจารณา ก่อนเจรจา มองจ้อง อยากรู้ความใน ใจของน้อง ใจทำเรื่องมองหม่นไหม พ่อเก่งดังสิง พ่อหนีกว่าเสือ นี่มึง ไม่เหลือแม่ลาย ไอ้น้ำ
บุญนำต้องนั่ง น้ำตานองเมื่อเห็นพ่อจ้อง จดจ่อ คนนั้นก็พี่คนนี้ก็พ่อ มาฟังย่อๆจะขยาย แม่ เวที พ่อ จะไม่จม ถ้าลูกได้ห่ม ผ้า ไตร
อเวจีพ่อจะไม่จมเพราะลูกในห่มผ้าไตร ทำให้เสือหนักสะดุดหยุดคิดครับ
เห็นไหมมึงฟังลูกมึงร้องไหม ขอให้ลูกได้ห่มสบาย พระไตร
ไอ้หูเพี้ยน ไอ้บุญนำ มึงเป็นลูกของเสือนะ แต่เหตุไฉนมึงจึงอ่อนเพลีย มึงดูพวกพี่ๆมึง เขามีฝีไม้ลายมือ สมกับเป็นเสือเป็นโจร เป็นลูกของกูเสือบุญหนักผู้นี้ แต่มึงน่ะมันพาเหล่าพากอ มึงมีเหตุผลอะไรมึงมาบอกพ่อสักคำ
นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลก เสมอด้วยแรงกรรมนั้นไม่มี
กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมอยู่ในสวนทรัพย์
สันขวาน
พ่อครับ ทุกๆวันพ่อจะต้องตื่นแต่เช้า เรียกลูกน้องออกมาลายล้อม ว่าวันนี้จะไปปล้นบ้านใคร ว่าวันนี้จะไปฆ่าใคร พ่อครับ เวรกรรมนั้นมีจริง พ่อก็รู้ดีว่าจุดจบของโจรนั้นเป็นเช่นไร วันใดวันหนึ่ง ถ้าหากว่าพ่อพลาดพลั้งไปจะเป็นเช่นไรบ้าง ไม่มีใคร ชดใช้กรรมให้ใครได้ แต่ทว่า มันสามารถทุเลาได้ครับพ่อ คืออย่างนี้ บุญนำ ตั้งใจจะบวช ล้างบาปให้กับพ่อครับ
เองจะบวชเลยนะโธ่
พ่อร้องไห้ทำไมนี่พ่อ
แกเป็นอะไรเนี่ย
กูเสือบุญนะ ไม่เคยคิดเลย ว่าชาตินี้ จะมีใครบวชให้กับกู มึงเห็นไหมความคิดไอ้นำ มันคิดจะบวชให้แก่ผู้เป็นพ่อ ดีกว่าพวกมึงสองตัวซะอีก
พ่อ
วันๆเอาแต่ฆ่าคน
เออ
แกคิดดีๆไอ้น้ำจะบวช
มา
ถ้าหากแม้จัดงานยิ่งใหญ่ตำรวจไม่มาล้อมจับแกไงพ่อ และพระที่ไหนเขาจะบวชให้โจร
นี่ไง
แกไม่ต้องนิมนต์อุปัชฌาย์โจรเลยหรือยังไง
ไม่ต้องมองใครไกล นี่แหละ
อาจารย์ มีผ้าไตรเหลือไหมจ๊ะ
ได้รางวัลทุกวันเอาไปซื้อบ้างก็ได้พระไตร
กูโอ้ยเล่นแต่ไกลๆกูเติมน้ำมันหมดแล้ว
เดี๋ยว นี่ใครเนี่ยเหรอ
เอากูเพื่อนมึงเลยไอ้นัก กูลูกน้องกำนันมึงจำกูไม่ได้เลย
อ้าว
กูอยู่กับมันเนี่ยกูอยากให้มันเป็นคนดี
ฉากก่อนนู้นกูเห็นมึงไปโผล่กับสอนรักก็ทำไมมาโผล่นี่อีกแล้ว
กูนี่เกลำลักลำลาย
ถึงว่าเดี๋ยวโคราชเดี๋ยวบ้านโป่ง
ลิเกสัมสอน
ใครพูดเดี๋ยวกูโต๊ะ
ไอ้นำเองจะบวชให้พ่อ พ่อดีใจ งั้นเอาอย่างนี้ เองทั้งสองคน
ครับพ่อ
ไปเอาเงินทองในซ่องโจรมามีเท่าไหร่เอาไปซื้อของกูจะบวชไอ้นำ
ช้าก่อนพ่อ ช้าก่อนพี่ชาย การบวชในครั้งนี้ จะนำเงินที่ปล้นมา ทองที่ไปฆ่าเข้ามามาบวชให้บุญนำไม่ได้ บุญนำต้องการ เงินที่สะอาดและบริสุทธิ์เท่านั้นไม่งั้นบุญนำไม่บวช
ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำไอ้ฮานี่จองหองคือกู
โถไอ้นำลูกอีเรื่องมากนะ
จ้ะ มึงรู้เรื่องไหมเงินบริสุทธิ์อ่ะ
จะบวชก็บวชยากบวชเย็น
ครับ
เงินบริสุทธิ์อะไรของมันกูไม่มีการศึกษากูไม่รู้หรอก
เงินบริสุทธิ์คือเงินที่ไม่มีผัว
ถูกต้องพ่อ
ถ้ามีผัวแล้วไม่บริสุทธิ์
มึงนี่โง่หรือหัวฉลาด
มั่วแล้วนี่ต้องคนนี้
รู้จริง
มึงพูดไปเรื่อยเปื่อย
เงินบริสุทธิ์คืออะไร
แม่งนุ่งขาวห่มขาวพูดจาไม่รู้เรื่อง มึงรู้ไหมเงินบริสุทธิ์อะไร
คืออะไรพี่
เงินที่ใส่ถุงยางอนามัย
ไม่น่าถามเลย
เดี๋ยวไอ้ตัวไหนเล่นไม่ขำ พากูเครียดนะกูจะถีบให้
เชื่อถือไม่ได้พ่อ
ไอ้มานพ
ครับพ่อ
แล้วก็เอง จงเดินทางออกจากซ่องโจร ไป มึงไปหาเงินบริสุทธิ์แล้วมึงหามาให้ได้ถ้าหาไม่ได้มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้า
พ่อ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ
เสือหนักให้เจ้ามานพ
พี่
มาจะออกปล้นออกสิ ให้กูไปหาเงินบริสุทธิ์กูไปหาไหนไอ้นนท์
ก็สงสัยเหมือนกันผู้หญิงบริสุทธิ์ยังหายากเลยเงินบริสุทธิ์จะหาตรงไหนแล้วเนี่ย
เสือหนักไปให้เจ้ามานพไปหาเงิน